ครับในส่วนทางด้านนี้นะครับทางด้านนี้จะเป็น ทิศใต้นะครับ ซึ่งจะมีลำคลองกั้นอยู่นะครับตรงนี้ เช่นกัน จะเห็นว่ามีลำคลอง ที่เป็นธรรมชาตินะครับ ก็นี้ก็จะมีเป็นพวกกล้วยตานีนะครับ มีพวกกล้วยตานี เป็นแนวกันชน ยาวเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้อย่างที่บอกแล้วว่า มี ลำคลองเป็นแนวกันชน1ชั้นนะครับมีแนวป่าด้วย แล้วก็ ทาง นี้ทิศใต้นะครับที่จะมีแนวกันชนก่อนที่จะข้ามไปถนนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ข้ามไปถนนอีกฝั่งหนึ่งซึ่งก็จะมีเป็นบ้าน ผู้คนที่อยู่นะครับ มองดูครับนี่คือ ทางทิศใต้นะครับเนี่ยจากแนวเนี้ยไปนี้คือทิศใต้นะครับทิศใต้ แล้วก็จะมีคลองลำคลองกั้นอยู่เป็นแนวกันชนถือว่า สมบูรณ์ครับตรงนี้ถ้าพูดถึงเรื่องแนวกันชนนะครับ